ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เลิกงานมานะครับ 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะมาหาเหยื่อตกไว้ตกปลาพรุ่งนี้เช้าหน่อยนะครับ เหยื่อที่หาจะเป็นลูกกุ้งนะครับ หาใช้เป็น หัวหางปลาดุกนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ ดักลูกเหยื่อนะครับ ไปตกปลาพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนนี้เวลา 6:10 น.โดยประมาณนะครับ ก็เลยจะมายามรอบดักกุ้งนะครับ มาใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ ลูกเหยื่อไปตกปลาหรือเปล่านะครับ โหเข้าอยู่นะครับ ปูก็เยอะนะ โหเข้าเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ไม่เข้านะครับ มีแต่ปูนะครับ ปูเข้าเต็มเลยนะครับ ครับจากเมื่อเช้าเรามาเอาลูกกุ้งลูกเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปหมายตกปลานะครับ ที่อำเภอท่าเรือนะครับ หมายก็จะเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมกันนะครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับ นี่แหละครับความสวยงามของอยุธยานะครับ ตามวัดวาอารามก็จะมีพระองค์ใหญ่นะครับ สวยงามครับ ถึงหมายแล้วนะครับ ผิดแผนไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกนึกว่าจะลงตรงนี้ได้นะครับ สาด คิดว่าลงได้นะครับ แล้วลงมาได้แค่นั้นนะครับ ตัวนี้ลงมาไม่ได้นะครับ ยังเป็นโคลนเละอยู่นะครับ เสียดายมากเลยนะครับ ก็เลยต้องมายืนด้านบนนะครับตกอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เหยื่อนี่ไปดักมานะครับ กุ้งไซส์สวยๆนะครับ ครับวิธีการเกี่ยวของผมนะครับก็จะเกี่ยวครึ่งตัวนะครับ เกี่ยวกลางตัวนะครับ เสียดายลงไม่ได้ แค่อยากไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าปลากินเนี่ยขึ้นยากแน่เลยนะครับ เสร็จต้องลากมากระดินเลยนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ไงเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนหมายนะครับ ติดผักหรือปลากินนะครับ โอ้ยผักหรือไม่ ผักหรือปลา ปลาได้วะ เฮ้ย เอาแล้วครับ เฮ้ย โอ้ย ปติก โอ้ย ปลา โอ้ นึกว่าปลา ปติก นี่ว่าจัดใหญ่มาแล้วนะครับ สงสัยไม่ work แล้วนะครับวันนี้ เสียดายลูกกุ้งนะครับเดี๋ยวจะเก็บลูกกุ้งไว้ไปตกปลาหมอที่สวนดีกว่านะครับ เปลี่ยนแผนนะครับ หมายมันลงยากนะครับ สูงมากนะครับ เดี๋ยวดูไม้สองไม้นะครับไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนนะครับ อันนี้จะเดินทางไปหมายตกปลานะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้จะผ่านปางช้างนะครับที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันนะครับ ก็จะมีขี่ช้างเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นศาลหลักเมือง พระนครศรีอยุธยานะครับ อันนี้เป็นบึงพระรามนะครับด้านขวามือนะครับ วันหยุดรถจะเยอะนะครับนักท่องเที่ยวเยอะ ทางไปหมายตกปลาไปได้หลายทางนะครับอันนี้แวะมาทาง สายในนะครับ เส้นนี้รถจะติดหน่อยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เมื่อเช้าไปท่าเรือมานะครับหมายตกปลาไม่ได้ดังใจคิดนะครับ เลยต้อง เลี้ยวรถกลับมาบ้านนะครับ มาแล้วนะครับวันนี้มาเย็นหน่อยนะครับ บ่าย 2:45แล้วนะครับ ไม่รู้จะมีที่ลงหรือเปล่านะครับ ลองเล่นๆนะครับพอดีเหยื่อลูกกุ้ง มันเหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีคนตกตลอดแนวนะครับ วันหยุด นี่ก็จะถึงหมายของเราแล้วนะครับ ถึงแล้วถึงแล้วลองดูนะครับจะได้ไหมนะครับ ดีกว่าปล่อยให้กุ้งมันตายนะครับเสียดายนะครับ ครับลงเบ็ดไปแล้วนะครับ3 คันนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปนั่งอยู่ข้างล่างนะครับร้อนนะครับ อยู่ข้างบนลม จะมีร่มหน่อยนะครับ ตอนนี้ได้ร่มต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้เป็นลูกกุ้งหมดเลยนะครับใช้กุ้งสดนะครับ กุ้งฝอยนะครับที่ดักมานะครับ เรือขนดินขนทรายนะครับ น่าจะเข้านนนะครับกรุงเทพนะครับ นั่งตั้งนานแล้ว เงียบกริบเงียบกริบ ติดติดติด ตรงนี้โขดหินจะเยอะนะครับ ต้องหมุนมาไวๆนะครับ
รับฟรีคูปองส่วนลด 300 บาท ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จหรือรับฟรีคูปองส่วนลด 800 บาทเมื่อซื้อครบตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จพิเศษสมาชิกครอบครัวช่างคุ้มยิ่งกว่าใครรับฟรี
บ่ายนี้น้ำมันร้อนนะครับ ตีเหยื่อเป็นๆแบบนี้ไปเนี่ย กุ้งมันตายนะครับ โอ้ เรือซิ่งครับเรือซิ่ง แซงกันแล้วครับแซงไปแล้วครับ แซงไปแล้วครับ แซงไปแล้วครับ อะไรพ่วงท้ายมาแล้ว อันนี้ขนทรายนะครับเมื่อกี้ขนดินนะครับ ตกสองสามทีนะครับไม่รู้ติดหรือเปล่า ไปดูกันนะครับ ดึงอยู่สองสามทีนะครับไม่ติด วันนี้เป็นวันอะไร สงสัยจะถูกหวยป่ะครับทำบาปไม่ขึ้นแล้วนะครับวันนี้ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทั้งวันนะครับวันนี้ครับปลาไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นวันของเรานะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยสู้กันใหม่นะครับ วันนี้ไม่ใช่วันของเรา ปลาไม่กินเลยนะครับ ปลาก็ไม่กิน หวยก็ไม่ถูก เก็บเบ็ดก่อนนะครับ ครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมและก็การติดตามนะครับบ๊ายบาย